สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีขนมอินเดียมาแนะนำ ตัวนี้เลยค่ะจะเป็นขนมสายไหมนะคะ สายไหมอินเดียหรือของไทยก็คือจะเป็นเหมือนสายไหมแล้วเขาจะมาอัดเป็นก้อนนะคะทุกคน จะเป็นสายไหมจะมีพวกธัญพืชแล้วก็พวกเนยนมอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาลองชิมกันค่ะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวแกะดูก่อนนะ ตัวนี้จะมาเป็นกล่องเลยนะคะทุกคน ดูสิ เอา ฉีกเลย ว้าว เขาจะอัดมาเป็นก้อนนะคะทุกคน ตัวนี้จะเป็นขนมสายไหมอัดก้อนนะคะ แล้วก็จะมีเม็ดแอลมอนด์นะคะ กับพวกพิทาชิโอพวกนี้นะคะ กลิ่นก็คือจะหอมแล้วก็จะมีกลิ่นหอมของเครื่องเทศอินเดียทุกคน มันจะหอมเหมือนแบบไม่หวานอะ แต่กลิ่นแบบเป็นเอกลักษณ์ของอินเดียจริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาลองชิมกันค่ะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเอาออกมาก่อนก้อนหนึ่ง แล้วไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรด้วย แป๊บนึงนะคะ ทุกคน เดี๋ยวชิมดูก่อน
Oh no!
นม สายไหมแล้วก็หอมเครื่องเทศ แล้วก็จะละมุนแล้วก็ละลายในปากของเราเลยนะคะ น่าจะทานกับพวกเครื่องดื่มอะที่เป็นพวกแบบชาอินเดียหรืออะไรเงี้ยนะคะ คิดว่านะ แล้วก็จะมีความแบบกรึบๆของธัญพืชที่เขาอัดผสมมาข้างในนี้เลยอะทุกคน เนี่ย หอมนะคะ แล้วมันก็ไม่หวานมากด้วย ละมุนแบบละลายไปเลย ถ้ามีแป้งโรตีน่าจะอร่อยนะทุกคน ถ้าสำหรับคนไทยบางคน อาจจะไม่ถนัดในการกินเล่นนะคะทุกคน ถ้าเรากินสายไหมอะไรเงี้ย เราก็จะมีแป้งแล้วก็มาพันพันพัน น่าจะอร่อยไปอีกแบบนะคะ เพราะว่ามันเป็นสายไหมเหมือนของไทยเลย แต่เพียงแค่มันจะหอมนม แล้วก็หอมธัญพืช หอมพิทาชิโอ แล้วก็แอลมอนด์เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะคะ หาซื้อมาชิมกันได้นะคะทุกคน บอกเลยว่า ไม่เลวนะคะ ถือว่า เป็นการทานขนมหวานแบบ เล่นๆได้อ่ะ แล้วมีเม็ดอัลมอนด์กรุบๆด้วย สำหรับคนที่ชอบทานของหวานเล่นๆนะคะ แนะนำทานได้นะคะ แล้วมันจะนุ่มละมุนละลายในปากดีกว่า มันจะไม่แข็งไม่สากเหมือนแบบ ถ้าบ้านเรามันก็จะเป็นหวานไปเลย แต่อันนี้ก็จะหวานหน่อยๆ แล้วก็หอมนมขึ้นมานิดนึงอ่ะ แล้วมันก็จะได้กลิ่นเครื่องเทศอ่ะทุกคนถือว่า มีความเป็นสมุนไพรในตัวนิดๆนะ ความรู้สึก กินเล่นได้นะคะ เดี๋ยวต้องไปชงน้ำชามากินอ่ะทุกคนถึงจะโอเคนะ ใครอยากลองชิมนะคะ ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปมีจำหน่ายนะทุกคนไปลองซื้อมาชิมกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคนวันนี้อลิสขอตัวลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวจะไปชงน้ำชาแล้วก็ไปซื้อแป้งโรตีมาห่อทุกคนคิดว่าน่าจะอร่อย เพราะว่ามันเป็น เนี่ย มันเป็นไส้ขนมเรียกอะไรนะ ไส้โรตีอ่ะ เป็นแป้งโรตีอยู่แล้วอ่ะ แล้วก็จะหอมขึ้น ละลายไปเลย <laughs> บ๊ายบาย